สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบโลก ชิมเครื่องดื่มและเบเกอรี่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความใส่ใจห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่น่านกับร้านโชยคาเฟ่คาเฟ่เล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในร้านฝ้ายเงินที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศร่มรื่นและเงียบสงบเหมาะแก่การนั่งพักผ่อนหย่อนใจและทานเบเกอรี่อร่อยๆเป็นอย่างมาก
มื้อนี้จะเบาๆหน่อยคุณผู้ชมครับ จะมาในรูปแบบการหาเครื่องดื่มอร่อยๆเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นทานกับเค้กอร่อยๆคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งเมืองนี้ชื่อว่าน่าน
นะคะ
น่านเราอยู่ที่น่าน
นะคะ
ร่มรื่นทีเดียวตรงนี้เป็นที่ตั้งของโชยคาเฟ่นี่โชยเฉยๆนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ลมโชยเขาอยู่ในเวิ้งอยู่ในกลุ่มของร้านฝ้ายเงิน ตรงนี้เขาเก่าแก่มาก 30 กว่าปีขายทั้งฝ้ายขายทั้งเงิน เป็น
อ๋อ
ชาวบ้านชาวน่านแท้ๆเลยเก่าแก่ ลูกหลานไปเรียนกรุงเทพกลับมาก็ตอนนี้กลับมาเอาความเจริญเอาความอร่อยกลับมาด้วยนั่งตรงนี้เราจะมองเห็นวิวทุ่งนาสวยๆอยู่ด้านหลังคุณผู้ชมเนี่ยฮะสวยมากคุณผู้ชมครับ
อืม
แล้วตรงนี้เป็นที่พักโฮมสเตย์ด้วยนะครับ เรามาใกล้ชิดธรรมชาติ พาคุณผู้ชมมาในเบรกนี้เรามาชิมเครื่องดื่มที่แปลกแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติแทรกความเป็นน่านอยู่เต็มทั้งสองแก้วเลย เริ่มจากคุณนิรุตก่อนว่าเนื่องจากคุณนิรุตนั่งรถมาไกล
มะกรูดไง
อ๋อ
อ้าวแต่นี่ไม่ใช่มะกรูดธรรมดา
ครับ
มะนาวน้ำผึ้งชาเขียว
จะทานได้ไหมเนี่ยเคียวปี
ทุกอย่างดีกับสุขภาพทั้งนั้นเลย
ครับครับไปแอบดูมา
โอ้โหเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู
เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยเขาใส่อะไรบ้างเขาใส่ยังไงบ้าง
ตอน
น้ำมะกรูดมะนาวน้ำผึ้ง เริ่มจากการนำมะกรูดจำนวนลูกครึ่งมาปลอกเปลือก จากนั้นหั่นมะนาวครึ่งลูก แล้วนำมาคั้น เติมเกลือเล็กน้อยตามด้วยน้ำผึ้งคนให้เข้ากัน เติมน้ำชาที่เตรียมไว้ลงไป จากนั้นก็เทใส่ภาชนะ พร้อมตกแต่งด้วยผลมะกรูดก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ
ต้องเลือกไม่ใช่มาปอกทิ้งไว้ก่อนนะไม่ได้เนาะ
ครับ ครับเลือกต้องเลือกยังไงครับ
ก็เลือกลูกที่ดูสวยๆใหญ่ๆเนาะ
ลูกที่สวยๆเนี่ยลูกอย่างนี้ไหม
นั่น
ไปขโมยมา
นั่น นั่น
<laughs> อยู่ตรงนู้นแบบว่าคุณผู้ชมเป็นมะกรูดพื้นบ้าน
นั่น
มะนาวนี้ต้องปอกเปลือกอะไรอีกไหมฮะ
ไปเอาเข้ามาหมดเลยดูสิ
มะนาว
อย่างนี้อาหารเราจะเป็นน้ำพริกครับ
คุณผู้ชมคือผมอยากอวดเรื่องของเรื่องผมเห็นคุณยุทธกำลังไปสัมภาษณ์ผมเลยไปแฮปมา
นี่
จากในหลังเคาน์เตอร์จริงๆเลยคุณผู้ชมครับ
มันมะนาวพื้นบ้าน
อันนี้ปลูกกับพื้นอีกแล้วคุณผู้ชมครับ
ใส่กระถางตั้งเลยกับพื้น
เขาใช้ความเป็นพื้นบ้านมาใส่ไว้ในแก้วรสชาติเป็นไงคุณรุตครับ
อุ้ยอร่อยอะดื่มไปแล้ว อร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหม
อยากใส่
เดี๋ยวกลับบ้านไปทำเฮ้ยขาดอีกลูกนึงอีก
เอานี่แบบอย่างนี้ชงร้อนดื่มก็ได้นะ
ลูกครึ่ง ได้ไหม
เนี่ยชงร้อนดื่มก็ได้ไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้เดี๋ยวคราวหน้าจะเปิดโรงงาน
ครับ ทำเจ้านี่ขาย
ทำเป็นทอฟฟี่
ตลอด มาดูของผมบ้างดีกว่า
ของพี่เอ๋อะไรนี่ผมเล่าของผมแล้วพี่เอ๋เล่าของพี่เอ๋ให้ท่านผู้ชมฟัง
ครับ ของผมเนี่ยเป็นความน่ารักของร้านก็คือว่าใส่ความเป็นน่านลงไปเต็มแก้วไปหมดคุณผู้ชมครับ
ใส่ในกาแฟ
เริ่มจากชงกาแฟ ผ่ามะนาวครึ่งลูก คั้นน้ำมะนาว เติมเกลือเล็กน้อย เติมน้ำผึ้งตามชอบ คนให้เข้ากัน เทลงใส่ภาชนะที่ต้องการ เติมกาแฟที่ได้เตรียมไว้ลงไป เราก็จะได้น้ำกาแฟมะนาวน้ำผึ้งแสนอร่อย
กาแฟหอมหอม ขม
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวหวานขมนี่ไม่ได้ขมแบบขมกาแฟอย่างเดียวนะมีความเป็นมะนาวตามมาด้วยเปลือกมัน
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะมันขมขมแบบเท่ๆหน่อยเครื่องดื่มที่สดชื่นสดชื่นนะครับมีความเป็นพื้นบ้านคุณผู้ชมลองแวะมาที่นี่ดูรับรองได้ว่ามีความเป็นน่านเนี่ยอัดแน่นอยู่เต็มแก้วเลยคุณผู้ชมครับ
อร่อยเลย มันไม่ใช่บราวนี่แบบเป็นแป้งแบบฝรั่งอะ เพราะบราวนี่
เดี๋ยว
เป็นแป้งแบบฝรั่ง
กัดไปที่แรกเนี่ยนึกว่ากล้วยกวนมันมีกลิ่นความเป็นขนมพื้นบ้านอ่ะอ๋อใส่มันม่วง
อร่อยอ่ะเหมือนขนมมันอ่ะ
ใส่มันม่วง อ๋อ
แต่ว่าเขาใส่ช็อกโกแลตเข้าไปในมันม่วง
เขา ครับอ๋อเท่นะ
เขาเข้าใจทำ
หนุบหนุบไม่บอกก็จะไม่ทราบว่าเขาใส่มันม่วงลงไปคุณผู้ชม
คนที่ ไม่ทานเบเกอรี่จะชอบ
ครับครับ ใช่ หน้าเป็นลูกตาล ตัวเนื้อเค้กเบาๆ
หน้าเป็นลูกตาลแล้วตัวเป็นอะไร
ตัวเค้กเป็นนุ่มๆเป็นเนื้อเป็นสปองนะคุณผู้ชมฮะที่ไม่ค่อยหวานมาก
อัญชัน
กลิ่นอัญชันใช่แล้วครับใช่แล้วครับถูกแล้วคุณรุตครับ
นี่ไงว่าได้กินเข้าไปแล้วเนี่ยสีมันนี่
ใช่ครับคุณรุตกลิ่นอัญชัน เป็นเค้กลูกตาล อัญชัน
จืด
ครับ
เค้กก็จืดตัวนี้จะมีหวานนิดๆเพื่อให้ลงกันพอดี
ไม่หวานมากครับ
มันม่วงนี่ก็เหมือนกันไม่หวานหนึบหนึบเราไม่เคยเห็นนะไปมารอบโลกท่องโลกมาแล้ว
ครับ ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือร้านเครื่องดื่มร้านขนมที่เมืองน่านร้านนี้รับรองคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังกับความเป็นน่านแน่นอนครับ
ก่อนจะจากท่านผู้ชมผมมีสิ่ง ละอันพละน้อยนำเสนอ
คือ
ตั้งนาน
เอ้ยผมก็มี
ไม่นำเสนอท่านผู้ชมได้ยังไง
ครับ ครับอันนี้คือ
คือชาชื่อว่าเพชรน้ำค้างเคยได้ยินไหมเขามัวแต่อู้หลงอู้หลงเอ้ยฟิวเออร์ฟูเออร์
อ๋ออันนี้คือ อันนี้คือ
เพชรน้ำค้าง
เพชรน้ำค้างชนคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดการทำแกงเผ็ดสับปะรดกุ้งสด